ปังมาก
Brand Ambassador
ลูกสาวลูกชายปังมากงานแบบ
โอ้ยขอบคุณค่ะก็ดีใจค่ะที่แบบว่า Merz เลือกเราสองคนเนอะเป็นพรีเซนเตอร์นะคะเพราะว่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่ระดับโลกแล้วก็อยู่มายาวนานนะคะแล้วเราสองคนก็เป็นคนที่ใส่ใจเรื่องแบบสุขภาพผิวอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยดีใจรู้สึกเป็นเกียรติ
ดูแลตัวเอง
ปกติใส่ใจผิวพรรณตัวเองยังไงบ้างคะหน้าวาว
ใส่ใจเราใส่ใจทั้งหมดแหละสุขภาพผิวเราเอยสุขภาพกายสุขภาพใจเราสุขภาพคนอื่นเราก็ไปใส่ใจด้วยเหมือนกัน
ทั้งหมด เพราะว่าเราก็ไปป้ายยาหมดแล้ว
ใช่เราก็พยายามหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยว่าของเราดีจริงๆ
ใช่ครับ
ค่ะใช่
เรียกว่ามันเป็นการเสริมแบบบุคลิกภาพให้กับตัวเองความมั่นใจด้วยเนาะ
ผมว่ามันเป็นความ
ที่ดี
ใช่ครับคือคือการที่เรามีมีผิวที่ดีอ่ะคือคนเห็นหน้าก่อนนึกออกไหมฮะมันคือการแบบเป็น first impression ที่ดีอ่ะมันทำให้ถ้าผิวเราผิวหน้าเราดีอ่ะ เราก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นจะกล้าที่จะทำกล้าที่จะพูดอะไรมากขึ้นมันก็เป็นทำให้เรา เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
มันมันทำให้ชีวิตง่ายขึ้น
ผมผมใช้แบบนี้
ใช่ใช่
ได้ไหมหมายความว่าตื่นมาก็แบบว่า
สำหรับสำหรับผมอ่ะปกติคือเวลาเจอแฟนคลับเมื่อก่อนนะเวลาพักผ่อนน้อย มันจะดูโทรมใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือหน้าสดออกไปเจอแฟนคลับได้อย่างแบบมั่นใจเลยอ่ะ
เต็มภาคภูมิ
ใช่
<laughs> เออใช่ก็นั่นแหละค่ะก็คือเป็นผิวดีพร้อมใช้แต่แน่นอนว่ามันเรื่องปัจจัยอื่นๆเราก็ยังต้องคงไว้การดื่มน้ำเยอะๆการพักผ่อนให้เพียงพอก็ยังคงเป็น
การทาสกินแคร์ด้วย
ใช่สกินแคร์ที่ดีก็ยังคงเป็นปัจจัยหลักแต่ว่าอันเนี้ยก็คือปัจจัยที่เป็นเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเราแล้วเรารู้สึกว่าเอออยากจะแชร์เคล็ดลับเนี้ยให้กับคนอื่นนะคะบางทีเราผิวดีบางทีถ้าเราแต่งหน้าไม่ดีอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบว่า ไปในทิศทางไม่ดีแต่ถ้าสมมติเราผิวเราเกินกว่าคำว่าผิวดีคือผิวเด้ง
ดี
เออฟู มันก็จะทำให้แบบว่าเออเราต้องแต่งหน้าไม่ต้องแต่งหน้าเยอะก็ดูดีได้
ใช่ครับ
อย่างอย่างเกสเองก็เห็นแบบว่าทำ Ulthera ตั้งแต่แบบ วัยรุ่นแบบ
ใช่คือตั้งแต่ตั้งแต่แบบคือเขาเรียกว่าอะไรเออใช่
วัยรุ่น พี่เกรซยังไม่แก่นะครับ
ก็คือตั้งแต่คือรู้จัก Ulthera มาก็คือ
ตอนเด็กๆแรก
คือตั้งแต่ทำก็ก็ก็รู้สึกว่ามันมันมันช่วย maintain อะไรดีก็เป็นคนที่แบบเออชอบลอง
ๆคือกันไว้ดีกว่ากันไว้ดีกว่า
ใช่ ใช่กันไว้ดีกว่าแก้ใช่
ใช่
แต่แต่พูดถึงงานคู่นี่คืองานครั้งแรกที่ได้คู่กันเลย
ใช่ครั้งแรกที่ได้เจอกันเลย
ใช่ครับ
เป็นไงคะพอได้แบบเห็นใบหน้าของแต่ละคนที่แบบดูแลมาอย่างดี
ว่ามาเลย
อ่ารีวิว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 กันหน่อยรีวิวกันหน่อย
ดีมาก พูดพูดแบบ
ว่ามาเลย
พูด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 แบบไม่อวยคือดีมาก
อ่า
โอ้โห ลำเลยลำถวายพอ
จริง
เคยเห็นไหมฟิล์มเคย
ไม่คือดีมากจริงคือแบบ
ฟิล์มเคยเห็นเขาหน้าสดไหม
คำล่ำลือไหม
เป็นไงฉันทำให้เขาแบบลำไปด้วยกับฉันได้เลย
สมคำล่ำลือจริงคือแบบ
โอ้โหว้าว
นี่จริงๆ
เออ
ไม่ได้อวยแต่คือความจริงคือแบบคือพี่เกรซหน้าดีมากผิวดีมากแล้วก็แบบ รูขุมขนแทบไม่มีแล้วนะครับ
นี่เอาละเพราะ
คือถ้าไม่ออกงานนี้หน้าไม่ต้องแต่งก็ได้สวยอยู่แล้ว
แต่งหน่อยแต่งหน่อย
อ๋อแต่งเหรอ
ขอแต่งหน่อยหนึ่ง
โอเค
ขอแต่งหน่อยหนึ่ง เหมือนกันน้องฟิล์มก็คือหล่อแบบออร่าทะลุมาเลย แบบเอ้ยเลยอ่ะ
บิน
บินเลย
บินแล้ว
คือตอนแรกเขาก็จะแบบมาดเขาก็จะแบบว่าดูแบบว่าหล่อพูดน้อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พอได้พูดกันเท่านั้นแหละก็พูดกันไม่ค่อยหยุดไม่หยุดเลยใช
แยกกันพูดเลย ที่แน่ๆหน้าเด็กทั้งคู่
่ ใช่อยู่แล้วพวกเรา
ใช่ครับ แล้วเพราะว่าเรามีนี่ครับ
Belotero Revive
Revive
ฝากเลยค่ะ ฝาก ฝาก มิตรรักแฟนเพลงเลยค่ะ
นี่นะ
ตาม
มีรับแฟนเพลง
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้
อ่ะ
ก็สำหรับใครนะครับที่กำลังตัดสินใจอยู่หรือว่าคิดว่าฟิลเลอร์มันเป็นอะไรที่อันตรายหรือว่าเป็นอะไรที่ไกลตัวผมว่าทุกวันนี้อย่างที่พี่เกรซพูดไปบนเวทีแล้วคือมันใกล้ตัวมากขึ้นแล้วก็มันทำให้
ค่ะ
ผมรู้สึกว่ามันทำให้เรามีเวลาพักผ่อนมากขึ้นเรามีเวลาออกไปใช้ชีวิตทำอะไรอีกหลาย ๆ อย่างมากขึ้นเราไม่ต้องมาเสียเวลามา
คอยปกปิด
ทาสกินแคร์มากมาคอยปกปิดปกปิดเยอะผิวหน้าเราก็คือดีแล้วก็ดูแบบดูสวยดูหล่อพร้อมออกจากบ้านเลยตื่นมา
เนอะ ใช่ค่ะเช่นเดียวกันค่ะก็เป็นทางเลือกที่สำหรับเกรซเรารู้สึกว่าพอตัวเองได้ลองแล้วก็รู้สึกว่าเอออยากจะแชร์ให้กับคนอื่นได้ลองด้วยเพราะมันเป็นเหมือน beauty tips ที่มันแบบตอบโจทย์ทุกๆอย่างอะค่ะด้วยความที่เราทำงานตรงนี้นอนน้อยบ้าง
ใช่ครับ
ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่เราไม่ได้ว่างที่จะแบบกินน้ำดูแลตัวเองออกกำลังกายอะไรทุกอย่างหรือว่านอนเป็นเวลาเนอะ
ใช่ครับ
เราก็เดินทำงานเราก็เครียดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีปัจจัยหลายๆอย่างเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องพักผ่อนกินน้ำแล้วก็ใช้ skincare ที่ดีแหละค่ะเพียงแต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกเสริมให้กับใครหลายๆคนนะคะที่จะดูแลตัวเอง